ทั้งหมดแถวตรง ทำความเคารพเอ้ย วันนี้นะครับคุณพ่อก็เข้าเวรนะครับผมซึ่งน้องนธีร์บอกว่าเย็นนี้อยากมาหาพ่อนะครับผมก็น่าจะเอาข้าวมาฝากคุณพ่อนะครับผม ไม่รู้จะมีขนมหรือเปล่านะคุณพ่ออยากกินขนมมากๆเลย <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูอาการนธีร์นะครับว่าเขาจะเอาอะไรมาให้พ่อกินบ้างครับพ่อหิวมากเลย <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะมีขนมหรือเปล่า แอบลุ้นนะครับผมมาดูครับ น้องนธีร์มาแล้วนี่เห็นไฟเห็นไฟมาเห็นไฟมานี่กล้องนี่ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาข้าวมาส่งพ่อแล้ว ดูนะ <laughs> เดี๋ยวลงรถเดี๋ยวลงรถเดี๋ยวลงรถ น้องนธีร์ลงรถ ถอดหมวกแล้ว <laughs> เดี๋ยวดูนะจะขึ้นมาเดี๋ยวน้องนธีร์ขึ้นมา เดี๋ยวนธีร์จะขึ้นมาแล้วนี่ดำแม่มาเลยดำแม่มาเลย <laughs> เดี๋ยวดูนะครับนำแม่มาเลย นำแม่มาเลยเรา อุ้ย <laughs> อุ้ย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  ทำไรอะทำไรอะ เร็วๆยุงกัด เอาเปิดสิ ชิ อุ้ยใส่ชุดอะไรเนี่ย
มาเร็วเข้าไป
เดี๋ยวเข้ามาเร็วยุงกัดครับ อุ้ยใส่ชุดอะไรอะครับ เอาอะไรมาให้พ่อครับ
เอาข้าวบอกเลย
นธีร์อะไรมาให้พ่อบ้างครับ ไหนบอกก่อนที่เอาอะไรมาให้พ่อบ้าง
บอกทำไมเอ้า
เอา รองเท้าเป็นไร หืม
ป้ากลับบ้านยัง
นธีร์มง
เผื่อพรุ่งนี้เช้า
โอ้เผื่อพรุ่งนี้เช้าเลยเหรอ
ไม่ค่อยจะได้กินนี่หว่า
นี่ ก็พรุ่งนี้เช้าก็กินของทหารไง <laughs> ถอดแมสก่อน โชว์ความหล่อก่อน โชว์ความหล่อก่อนว้า
ได้หมดเลย
ทำไมหล่อจัง
รองเท้าหลุดเหรอครับ
หาหลุดเลยไม่หล่อจังอ้าจูบู อาดูบู เอาอะไรมาให้พ่อ โอ้โห น้องนธีร์เอาข้าวมาให้พ่อ
แม่แม่แม่
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณนะครับ เย้ เย้ อะไรครับ กล้องวงจรปิดลูก กล้องวงจรปิดอ่ะไปโชว์กล้องเอ้ยไม่ใช่เกิน นธีร์เอาขนมมาให้พ่อหรือเปล่า มีขนมไหม มีขนมไหมครับ มีขนมไหม เฮ้ยรองเท้าหลุดเลย มีข้าวเช้าเดี๋ยวพ่อเวฟกินเอาเนาะ โอ้ย ชิวดื้อ ชิวดื้อ ชิวดื้อมองกล้องด้วยมองกล้องด้วยชิวดื้อ ชิวดื้อ ชิวดื้อ ชิวชุดสวยอ่ะชุดสวยชิวดื้อ ชิวดื้อ ชิวดื้อ นี่ชุดอะไรเนี่ยชุดอะไร ชุดอะไรลูก แมวเหรอแมวหรือมง หรือว่าคนดอย เด็กดอยน่ารักหรือเปล่าอ่ะโชว์หน่อยดิโชว์ชุดหน่อย โชว์ชุดหน่อยเอ้ยเด็กดอยน่ารักอ่ะ วะเป็งเด็กดอย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กดอยเล่นโทรศัพท์ ไหมให้พ่อทำให้ไหม อ่ะรอยังโอเคทั้งหมดแถวตรง ทำความเคารพเอ้ย เอามือลง หน้าเดิน ตูดไปไหน กลับมาก่อนกลับมาก่อน
ข้างจะ
เอาใหม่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 นะ สั่งก่อนสั่งก่อนยืนตรงก่อนทั้งหมดแถวตรง ทำความเคารพ เอ้ย เอามือลง กลับหลังหัน กลับหลังหัน เออเก่งอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าไปตรงนู้นลูก
อย่าไปตรงนั้นมันมีไฟทุกมันมีไฟ ทั้งหมดแถวตรง ทำความเคารพ เอามือลง อย่าไปตรงนี้ดิอย่ามาตรงนี้มันเดี๋ยวโดนไฟลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะทั้งหมดแถวตรง ทำความเคารพ เอามือลง กลับหลังหัน กลับหลัง หัน กลับหลังกลับหลังเออเออ ใช่ใช่เออเก่งมากกลับหลังหัน กลับหลังหัน เก่งมาก ใช่กลับหลังแล้วก็หันมาพ่อ จุ๊บ ทำความเคารพ นี่มองกล้องด้วย สวัสดีครับ ผมชื่อน้องนธีร์ครับ เป็นทหารน้อยครับ
ใส่หมวกแล้วหล่อว่ะลูก
คือมากเลยหน้าแบบโหเป็นทหาร หล่อเลย นธีร์สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ bye bye เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับฝากติดตามพูดก่อนฝากติดตาม น้องนธีร์ ด้วยครับ จุ๊บส่งจุ๊บก่อนส่งจุ๊บส่งจุ๊บจุ๊บ